สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ เสียงอิหยังน้อ อี <laughs> โอ้โอ้ขับรถดีๆเด้อลูกน้องลูกน้องขับรถดีๆเด้อจ้าเดี๋ยวสิโดนปรับอีกเด้อ
เรียบร้อย
สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาจากวงเวียนยี่สิบสองนะคะทุกคน ขากลับนะคะ เราก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศอยู่บนทางด่วนช่วงยามค่ำคืนนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะว่าสวยงามส่ำใดเนาะค่ะ ไม่มืดเลยนะ ขอพูดหนึ่งอย่าง ถนนอยู่บนทางด่วนกลางคืนไม่มืดเลยค่ะ มีแสงสว่างตลอดทางค่ะพี่น้อง บ่คืออยู่ฝั่งลาวเนาะจ้า ฝั่งลาวนะคะ ขนาดว่าถนนธรรมดาเด้พี่น้องเวลาเข้าไปในเมืองขับออกมาประมาณทุ่มหนึ่งมืดตึ๊ดตื้อย้าน ย้านเป็นย้านเลยย้านโจรเพิ่นปล้น ย้านโจรเขาลัดปั๊มหั้นนะพี่น้อง ต่างกันหลายเนาะ โอ้ มื้อนี้ก็รู้สึกว่ารถโล่งโล่งเด้อพี่น้อง เป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆเนาะค่ะ ไปวงเวียนยี่สิบสองมาพี่น้อง ไม่รู้ไปทำอะไรเนาะ วงเวียนยี่สิบสองไปหาหมอมี ไปหาหมีหมอ <laughs> ไปหา ไปหาหมอมี ไปหาหมอมีมาพี่น้อง บ่เว้าก็บ่ได้ผัว บ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูก ถนนโล่งมากเลยทุกคน ตอน ตอนดึกเนาะพี่น้องเนาะ น้าก็บ่ได้ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศช่วงกลางคืนแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีโอกาสเราก็เลยอยากถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่าบรรยากาศช่วงกลางคืนนี่สวยงามส่ำใดนะคะ สวยมาก เห็นแต่แสงไฟเนาะพี่น้องเนาะ แสงไฟสว่างไสว เราจะไปลงที่ เราขึ้นอั่นทางด่วนหัวลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ เราสิไปลงทางด่วนจตุจักรเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มจะชินแล้วกับการเดินทางพี่น้องเอ้ย เริ่มสิแบบว่าสิจำทางได้แหน่แล้วจักหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าช่วงที่แบบว่าเส้นทางที่เราเดินทาง อ่า ใช้ประจำหั้นนะพี่น้อง หากว่าหลาย เขาเจ้า อ๋อ มีแสง มีแบบมีดอกไฟตลอดสายเลยเดะพี่น้อง ไปวงเวียนยี่สิบสอง <laughs> กำแพงเพชร คันขับรถอยู่ประเทศไทยนี่ก็บ่เป็นตาหลงปานใดแล้วก็บ่เป็นตาย้านปานใดเนาะช่วงยามกลางคืนเนาะเพราะว่ามีแสงไฟตลอดถ้าขับอยู่บ้านนอกมันจะมืดนะยิ่งอยู่บ้านน้ำหั้นพี่น้องมืดเดะขับดีๆเด้อขับดีๆเด้อจ้ะพี่น้องห้ามหลงทางลงก็แล้วกันบ่แม่นหลงแล้วบ่จ๊ะ
อืม
เพราะว่าอั่นคือคลิปก่อนหั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ที่ว่าไปพัทยานะบ่ได้รู้เรื่องเลยนี่นะเจ้าของรถกำลังมาบอกว่าโดนปรับไปห้าร้อยว่าซั้นขับรถแบบว่าทับเส้นอิหยังของเขาเจ้าดอกเราก็บ่รู้นำเพิ่นแต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์บอกน้ำอยู่ว่าระวังแบบว่าโดนปรับเด้อว่าซั้นขับรถทับทับเส้นอิหยังสักอย่างนี่แหละโดนปรับเจ้าของรถว่าห้าร้อยบาท <laughs> บ่รู้เดะนี่เราบ่ค่อยรู้กฎกติกาการขับรถอยู่ไทยปานใดเมาไม่ขับนะคะโอ้อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะค่ะนี่เนาะหน้าสถานีกลางบางซื่อนะคะบรรยากาศยามกลางคืนก็สวยไปอีกแบบเนาะพี่น้องได้เห็นไฟแสงสีกลางคืนกับกลางวันใครชอบกลางคืนแล้วก็ใครไม่ชอบกลางคืนแล้วก็ใครชอบกลางวันสรุปกลางวันกับกลางคืนพี่น้องชอบแบบใดมากกว่ากันเนาะกลางคืนก็จะมืดๆหน่อยแม่นมันฮอดแล้วบ่คะบ่แม่นบ่ทางด่วนลงกี้นี่
อืม ว่า กำลังจะลง
อ๋อ
รัชดา
โอเคขับดีๆเด้อขับบ่ดีบ่ให้เงินเดือนเด้อขับดีๆบ่ให้เงินเดือนเด้อจ้าเราเน้นปลอดภัยนะคะเราไม่เน้นเร็วนะคะทุกคนปลอดภัยดีที่สุดนะคะตกลงเราจะไปลงที่ไหนคะสรุปไปลงอั่นทางด่วนรัชดาเด้อพี่น้องน้ำเว้าผิดต้นคลิปนะว่าจะไปลงจตุจักรยามกลางคืนก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะเจ้าอย่าทับเส้นแหมพ่อใหญ่เอ้าเจ้าขับจั่งใดนี่เจ้าคืออ๋อ
ครับ เปลี่ยนเลนครับ ทับ
อ๋อ <laughs> คิดว่ายกล้อยกล้อเปลี่ยนเลน งามเนาะ กลางคืนก็งาม กลางวันก็งามสำหรับน้ำเด้อพี่น้อง แต่ว่าคนเบิ่งนี่มักกลางคืนหรือว่ากลางวันเนาะ คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้า มื้อนี้รถบ่ค่อยติดเลยเนาะพี่น้อง แบบว่า เวลาตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วเด้ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิลงแม่นบ่ ตอนนี้เราก็กำลังสิลงช้าช้าเด้อหัวใจข้อยสิวายเด้อจ้า ข้อยขับข้อยย้านเด้อพี่น้องเด้อคันขับรถไวนี่ ตอนนี้เราก็กำลังสิลง เราก็กำลังสิลงทางด่วนรัชดา สรุปตอนนี้เราก็ลงมาจากทางด่วนแล้วเด้อจ้าทุกคน กำลังติดไฟ ไฟแดงบ่ อ๋อ กลางคืนก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถนนอยู่ประเทศไทยกลางคืนก็รถโล่งเดะ แต่ว่ากลางวันก็อยากติดแหน่ ถ้าเป็นวันทำงานเนาะ วันหยุดก็บ่ติดปานใด ตอนนี้เราก็กำลังสิกลับรถอยู่ใต้สะพานเด้อจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังแหละไปวงเวียนยี่สิบสองน่ะฮะ
อืม
ไปเฮ็ดหยังอยู่วงเวียนยี่สิบสอง เว้าหยอกกันซื่อซื่อเด้อพี่น้อง ที่จริงแล้วเราบ่ได้ เราบ่ได้ไปวงเวียนยี่สิบสอง เราไปแถวแถวบรรทัดทองเนาะ ไปบรรทัดทองไปหาเพี้ยนนะคะ ขากลับก็เลย อยากเก็บภาพบรรยากาศเนาะระหว่างการเดินทางให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามกลางคืนนี่บ่ค่อยได้สัมผัสนานแล้วเดะ เพราะว่าน้ำหั้นเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อย อั่น เข้าบ้านดึกนะพี่น้อง ประมาณหกโมงบางทีก็ฮอดห้องแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ดึกเป็นพิเศษเลยเนาะ ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้ว ยังบ่ทันได้ฮอดไสอยู่ รถก็ยังมีหลายอยู่เนาะพี่น้อง ลงมาทักจากทางด่วนแล้ว โอ้ ทางหน้าพู้นคือว่าแดงจึ่งครึ่งอยู่ เอ้า มื้อนี้รถคือว่าหลายเนาะเส้นนี้ รถคืออยากหลายหลายนะ เมื่อกี้นี่ขึ้นทางด่วนรู้สึกโล่งโล่งพี่น้อง แยกรัชโยธินห้านาที แยกลาดพร้าวเจ็ดนาที นี่มันจะมีป้ายบอก ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิถึงบ่อนเราพักแล้วเนาะจ้า หือ บรรทัดทอง รัชวิภา แนมไปทางพู้นคือว่ารถแดงใจบายอยู่เนาะ อืม เกิดมาเป็นลูกสาวหล้า มีวาสนามูลมั่งหลายกว่าหมู่ ไร่นาเรือนซานบ้านอยู่ขับดีดีเด้อคนขับรถ คันเจ้าขับบ่ดีข้อยบ่จ่ายเงินเดือนให้เจ้าเด้อ ชีวิตข้อยยัง ยังต้องเจออะไรอีกเยอะนะคะ <chuckles>
ก็สิทำดีที่สุดแล้ว
จ้า ดีสุดนะเหมือนไปพัทยาวันนั้นน่ะนะดีสุดนะโดนปรับห้าร้อย
อืม
เพิ่นมาบอกน้ำทีหลังพี่น้องเอ้ยน้ำจั่งรู้เนาะว่าซั้นแล้วบ่ได้รู้เรื่องเพราะว่าคลิปก่อนหั้นที่ว่าไปพัทยาหั้นน่ะก็เคยถ่ายลงอยู่แหละมีคนมาคอมเมนต์อยู่เนาะว่าขับรถทับเส้นอิหยังซักอย่างแหละว่าสิโดนปรับนะ อันนี้แต่ว่าน้ำก็บ่ได้ใส่ใจบัดนี้เพิ่นมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้แต่ว่าไปพัทยามื้อนั้นโดนปรับได้ว่าซั้น ห้าร้อยเราบ่รู้นำเพิ่นแหละคันเพิ่นบ่บอกพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดบ่อนเราพักแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนแต่ว่าตอนอยู่บนทางด่วนหั้นจะสว่างไหมแต่ลงมาทางธรรมดาบ่มีไฟเดะล่ะ
อืม
อ๋อต่างกันอยู่เนาะทางด่วนก็จะสว่างกว่าเนาะพี่น้องเนาะทางธรรมดาก็ยังอยากมืดๆอยู่เด้อทุกคนเนาะโอ้หรือว่าเป็นบางเส้นบ่ทุกคนหรือว่าแนวใดเนาะโอเคจ้าใกล้สิฮอดบ่อนพักแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บๆ <chuckles>